Sa bay ดีทุกคน สบายดีตอนแรกๆนะ ไปสิพาเมียเข้าป่า แต่ว่าพ้นมาแล้วพวก มาแต่ทางบ้าน คันสิคืนไป ก็คือสิบ่ทันฮอดผู้ดอกยันพ้นตกห่ำซะก่อน นี่ สิ โอ้คือสิได้นอนค้างอยู่นี่แหละมื้อนี้ นอนอยู่โรงแรมห้าดาวนี่แหละ เฮ้ยเนาะ โอ้ฟ้าห้องสนั่นถีบแล้ว มื้อนี้มีสมาชิกมานำสาม คือบักโดแล้วก็ อีโกโก้แล้วก็บักฮาน ฮานฮาน ฮานเลย มาพี่ก่อน มาสบายดีก่อน โกโก้ อ่ะอ่ะ บักโด ตัวนี้ตัวชีแทนบักฮานทุกคน บักโดนะ คอยเบิ่งคือสิตัวนี้สิคักกว่า สิคักกว่าอีโก้ บักฮานนี่บ่ได้เป็นตาพามัน พาบ่ฝึกนำบักฮานนี่จักจังได๋ คู่ก็คือเด็กน้อยนี่คู่นี่ก็ได้ โอ้ หยอกกันอึกทึกคือโคมอยู่บ้านก็ได้ มันมีหมู่เล่นเล่นกับเด็กน้อย เป็นหัวหน้าผู้เบาแน่ว่าซั่นซะ บักฮาน เป็นหัวหน้าเด็กน้อย โอ้ โอ้ผลอยู่บ้านแห้งอะลี จะว่าแห้งก็คักนี่จะได้เมื่อบานมาจับกบจับเขียดอยู่บ้านพอแล้ว ถ้ามันโตอยู่ผู้เนี่ยห่วยคนทั้งบ้านเลยสิเขามาหาผู้ผู้อยู่ผู้เบิ่งมันเขาเจ้าหากะพาน มื้อนี้แหละฝนตกห่ำซ้ำ อุกอุกใจแล้วผู้ใดติดตามมันไว้ แต่สำหรับผู้ที่บ่ได้ตากมันคือเฮาอย่าให้มันตกนะพอได้จับอึง แต่สำหรับผู้ที่ตากมันก็อย่าเฝ้าตกให้ค่อยคลายมันก่อนสิประมาณนี้แหละ ไปฮัน ลูกพี่เอาสิพา สิพาหาเลาะหัวแหลนจะได้ฝนตกเลย เอามือให้คักถ้าฝนตกแห้งไปแห้งเด็ดฮันเลยแล่นแห้งออก สิพาพวกนี้มาพึกไปลำบากหาน บางอันที่จริงมันหูเบิดได้กินอีหยังอย่างนับแต่เห็นนับแต่เสียอย่างหนึ่งที่มันบ่หานไปไกลนะมันไปบ่ไกล มันเป็นหมาขี้ยานหมาตัวนี้ อ้าวฝนมาแล้วบาดนี้ โอ้มังเงี้ยวอยู่นี่แม่นดกขนาดมาเขาเล่น โอ้สมาชิก โอ้เดาเดามือจึงไป มันนี่ไปไม่ได้แต่ฝนตก ถ้าเบิ่งอึ่งว่ามันสิห้องหรือบ่ แต่ว่าพ้นจำเนี่ยบ่ส่งสิห้องดอก ถ้ามันร้ายไม่นานเออคือสิห้องอยู่ในบ้านใหญ่ในบ้านใหญ่มานั่งมากกว่าไป
มาก็มาล่าง
โอ้
มาห้องหึมหึมเมียตั้งใจไปไป
เดี๋ยวมันขากเนาะ
ห่วย
ว่าจะคืนไปห้วยพ้นจะตกก็เลยค้างอยู่นี่ก่อน
ไปก็ห้อง ว่าจะแซดหากะ ผ่าเขาห้องเลย
หาเรื่องบ่ ก็เล่นเลยโทรศัพท์ไปได้ชน
ว่าพาห้องบริหารแชทคิดว่า
โอ้
เลี้ยวมาทั้งเฮามือแท่งอะไรตก
เก้าหมื่นไปแล้วจะขึ้นมันเดียวขึ้นบ่ได้แล้วล่ะ ฝนตกหาเยื่องเท่านี้แหละด่านใหญ่แล้ว
เป็นเรื่องด้านใหญ่แล้วมากับล่างใช่เลย
อืม โอ้พุ่นอยู่พุ่นนะครับมันห้องไปแล้วแหละอยู่พุ่น
เขามาพ้นข้างในพุ่นแห้ง
แห้งอยู่พุ่นก็ไปว่าเป็นที่มาอย่ามันเสียที่ ไปแบะทางให้เขาเองคักแล้ว
จะพ่อ จะพ่อพวกแลนเข้ามาออก
โอ้ยแม่นละ โอ้เนาะ
จนคำอันนั้นก็ดี
แล้วแล้วว่ามาเนี่ย
แล้วก็
โอ้มีแต่แม่สำรองกูได้
มัน มันเกี่ยวไปหมดลูกบี้ข้อเบียง
โอ้
พ่อทวงอยู่ไหนผมผมพาจัก
โอ้
จะบอก
เอาโอ้
ขับผมพาจัก พากับไล่ร้องระหว่างมดอยู่ประมาณหมื่นป้ายบาทที่โทษ
โอ้ วลายมาหมื่นไป
หัวพาจักออกเนาะ แกจักออกมันอยู่ในมันข้อเบียงเด้มันมีแกนออกมาคือรถไทยเอานี่เด้
โอ้
ตัวนั้นมันแตกแหละ
โอ้
มันแตกแล้วมันติ้งมันข่วยมันทำให้แกนข้อเบียงอยู่ในฮะลูกโซ่ฮะมันมีปัญหา
โอ้
มันบ่มีลูกบี้คือรถไทยเขาได้
โอ้
ลูกบี้ข้อเบียงอันนั้นมันเป็นลูกถ่วง
เป็นคักเนาะ โอ้ยกินแล้วป่ะเขา
ยังแล้วห่อเขาแล่เลยนี่
โอ้ได้ไข่เหลือหน่อยเดียว ให้กินไข่อันนั้น
ตำแม่ไม่ตำเจียวให้
กินไข่ไม่ได้กินเฮ้ยเตรียมกระสานไว้จะคืนพุ่ม เอาไปทุกคนมานี่ หาการหาเยื่องก่อนพาเมียหาเยื่องเขียดก่อน โอ้เสียหารพาเด็กๆขึ้นไปก่อน เชิญพันใหญ่แล้วก็ไปก่อนเลย คือเยื่องถาแท้ด้านใหญ่ฮะแหละ ฝนบ่แห้งนะ เราจะมาจับอึ่ง มาหอที่ฝนบ่แห้ง เอา จัดไป ไปกับภรรยานี่ดิ
ข้อยกำลังอยากนอน
เจ้ากำลังยังนอน
สบายดีทุกคน <laughs> กำลังอยากนอน
เออเจ้าอยากจำแจวเนาะ
แม่น
แต่ขนาด ป้าก็จำแจวบ่ป้าก็จำแจวเรื่องอันตราย
ไปเลาะอะไร
บ่อยากไปเลาะ
ไปเลาะ
ไปฉันพาเมียไปหาเลาะก่อน
ไปหาเลาะหลินชมวิวเย็นๆแต่ว่า
สมีจะอยู่ถึงบ่
เออคิดว่าไปฮันนีมูน
จะได้อาหาร พาลูกน้องไปทางไหนเจ้านายฉันมาอยู่หนทางลูกน้องฉันมาเข้าป่าพุ่น โอ้ยพุ่น บักโดอยู่ไหนพุ่น มันติดกินยังบักโด ไปไหมอีโกโก้ โอ้บังหานจะได้ไล่กดเด็กหน่อยบังหานเอ้ยโอ้โก้ย ชาติ มันเป็นตาหานเอ้ย ไม่ใช่ให้ บักโกโก้บักโดมันฝึกนำมันนี่เป็นไรกลเขา ใช่บักโด
บ้านเหรอออกมาเอาดู
บักโดอยู่ไหนวะ
เอาในผู้เดียว
โอ้เด็ดมาตอนนั้นคักคัก บางหานจะได้เป็นลูกน้องมาแล้วบัดนี้ สิให้บางหานเอิ้นมันลูกผีเดียว โอ้อึ่งห้องอยู่เพิ่นฉะนั้นบ่ นี่เห็นเว้ย พูดอึ่งห้องอยู่
หืมบ่ได้ยินเสียงอิหยังห้องเลย
อยู่ให้อาจารย์เอาแล้วคือรีบเข้าพอได้มึง มาใหม่อยู่นี่มันแต่อยู่หัว
ติ๊กเขาเหี่ยวแต่นะ
เอาแล้วมีถุง <laughs> มีเขามีหยังเลย
นี่เรากินหน่อย
นี่พริกเกลือพริกนัวนี่ก็ไผ่พร้อม
หอยไป
แต่ว่าหมดเต็ม เออ ทิมเขาพอได้ดีมากัดเนี่ยมันกัดแล้วก็มันมันบ่ออกนะเสื้อมันแน่นเติบ เอาเอาจะหอยปลานี่ทุกคน
ได้หอยนี่ก็ได้ อืม
หอยวันนี้แหละเข้ามามืออื่นเขาก็สิเห็นอยู่หรอก ว่าที่สิกลมแต่ในหนทางบ่เห็น
ไม่ค่อยให้กลมดิ
ยังล่ะฮะ คือจะเป็นทำมินทุกคน แม่นดีนะแป้นทำมินเด็ก มินมาอยู่นี่ แม่นบ่หานมินบ่ หึ ทำมินนะดิทุกคน แป้นคักนะผมโอ้ มาอยู่อีกทำตัวนี้ เฮาไปไกลเลยไปได้ดักแค่เทื่อนั่นนะให้ตัวเอง มันมีหมกป้างคือกันได้นะให้ก็ได้ นี่ พี่ทำ นี่โอ้เมนลี่ตัวมันมาอยู่แล้ว ทำมินนี่ แต่แห่ขนาดนะมันได้ยิงมันง่ายๆ มันอยู่ได้เสมอนี้ หลอดหูในผ่านหลายๆคนถือว่ามันก็บ่ธรรมดาแล้วล่ะ ไปเบิ่งโบกกบที่เราเคยเอาทุกคน เป็นจะได้ โอ้บ่มีหนามนะ โอ้หญ้าเขียวงามขนาด นี่ อิหยังนี่ลงไปเล่นจนมุนบ่ที นี่ <laughs> มีแต่เขียดตะปาด เฮ้ย เออ มาพี่ โอ้มินลงมาเล่น งามงาม อืม แต่มันมีอย่าง บ่มี โอ้มีคนปิดถู ปิดมันให้ยังวะให้มันอยู่ พอได้ปิดเอา พอปิดไว้ สะอาด เฮ้ยฮัน นี่เฮ็ดตัวนี้เด้ตัวที่เลี้ยงลูกพี่มึงเอาแล้ว บักหานแล้ว ให้อึดให้อยาก อย่างนั้นเลยหนูตัวเดี๋ยวนี้บางครั้งเปลี่ยนเปลี่ยนอยู่ลุง โนวายนะแต่ว่าบ่เป็นแม่มันลูกมัน จะได้กู หนูมันขึ้นพี่แล้วประตูยังเปลี่ยนเปลี่ยนอยู่ลุม
มันติดกลิ่นเนาะอีโค
อืม นี่เอาก่อนทุกคนพอได้แกล้งอยู่เด้ มื้อเช้ามันมีแนวกินได้อยู่ให้หายาก ยิงตกเลยคน ยิงตกเลยนี่ดิ พุ่นพวกนั้นยังเปลี่ยนเปลี่ยนแต่นะ จะได้บังหัน บักโดบักโก้ โอ้
ที่มันทุกคนเฮ็ดคือ
เอา ไป เนาะ อันนี้มันเป็นอันนั้นดอนอันนั้นด่านต่อด่านนะทุกคนเราผ่านอันนี้ก็เลยขอโน้ตตัวนึง เฮ้ยเอา ใช้ใช้แล้วนี่
ใส่ถุงยาง
นี่อยู่ถึงยาง
นี่
เอา ใช้นี่ ห้องยังอะไร ขึ้นบ่เป็นโอ้ยขึ้นนาทีบัก จะมึงปึกมากอกใส่หัวจักบาทเด้ ไปชัวโอ้ยมืออื่นที่ได้อุ้มเบิดชุดทางมาซะ ทางผลมีก็บ่ขึ้นมันปึกแต่แต่บัก พี่โกโก้ บ่ฉลาดคือบักโล ว่ามืออื่นซ้ำสิห้องชุดทางบ่จักถ้าแม่เราจับเขียดเท่าได้ มันก็แห่สมควรเด้ เอาครับเอาเอา นี่ นี่ อุ้ยยังไม่ฮัน อืม ใช่เลย โอ้ทำงานอะไร เอาเฮ้ย โอ้เพื่อจะหอดเถียงสลบบนเอาเขียนเฮา จักเนาะวันจะเอาไว้
ตัวใหญ่เนาะเฮ็ดจะได้ค่ะเดี๋ยวไว้ทางหลังก็คือเกิดมันไปกันเนี่ยบ่เห็นเด้
อืม โอ้เดี๋ยวจะลาเดี๋ยวไปเมื่อเมื่อ
เมื่อบ่
อืมพอแล้ว พอได้ปีอยู่
ไปเมื่อก็เมื่อ
หาทำ พอได้ปีกินตอนเช้านะเพราะว่าเฮาสิขึ้นภูมือนี่คันสิจับไปหลายๆกะ มันเน่า ค้างไว้ นี่นี่ก็มีนี่ กบเขียด ตกโบ หูหยาบโทษแป้นดีนะ ก็เลยใส่บ่วงไว้บืนเสามาพอดียาม เอาหินเต็งไว้ ลงไฮเฮานี่ เฮ้ยจะลงก่อนเด้อ
ได้
ไปสิไปยิงเอาบางอยู่นี่ก่อน
จ้ะจ้ะ
อยู่เทิงไฮเฮานี่แหละ ไปทุกคนเดี๋ยวเฮาสิไปเยี่ยงเบิ่งบางอยู่นี่ ไปเบิ่งมักบางอยู่ต้นสนเบิ่งนั่นว่ายังหรือบ่ มักบางก็หลายนะแต่ไฮเฮา มักแง้วมักขอแล่นมีครบ เสาสิกสองตัวเมื่อนำ มีอะไร นี่บางมันเหาะอยู่ทางนี้เจ๊กเจ๊ก ไม่ยังหาก็บ่เห็น ยังมันทำไปทางใด มาห้องนี่นะยานอ่าลงมาหอนให้เลย พอดีไปแวะเมื่อยจะชื่อเพชรพอยัง จะได้เฮ้ย อาบน้ำอาบในหรอบ่
อาบแต่เด้ลงมาก็อาบน้ำ
เออ จะอาบไปเนาะ เผื่อบ่อาบดอก เอาทุกคนเอากันจะกางเต็นท์นอนก่อนนะ มื้อเช้าจึงว่ากันใหม่ ชวนนายพรานใหญ่ก็คืนไปกับ บ่าวเรา จะไปทางใดแล้วพากันไปหาจับอึ่งนะใกล้พุ่นเลยพุ่นเสียงอึ่งห้องอีพุ่น ห้องร้ายนะทุกคนแต่เฮาบ่ได้ไปนะเมียบ่ทนยางกันมีแต่เฮาเฮาไปแล้ว ก็เลย แบบอยู่ไห้นั่นแหละ
ไปอาบน้ำกันเด้อ
บ่นะขี้ขาน ชวน อันนั้นปุ๊บเราว่าสิมานอนอยู่นี่แหละในพานใหญ่สิมานอนน้ำเฮาอยู่นี่แหละแต่บ่ฮู้ว่าสิมาเป็นจังไดนะ ยันไปนอนอยู่พุ่นเลยกับบ่ฮู้คือกันบางทีก็ยันไปให้แล้วเลยพุ่นแหละ เอาพักผ่อนนอนก่อนมื้อเช้าจึงว่ากันสบายดีตอนเช้าเที่ยงหนึ่งทุกคน ช่วยเขาก่อน ช่วยเขากินเขากินน้ำแล้วก็หอบ บ่ได้หอบเมื่อบ้านนะหอบขึ้นภู ในบ้านใหญ่แล้วมาเมื่อคืนนี้ประมาณตีสอง เราก็ได้อึ่งหลายเติบนะ โอ้โห แล้วก็เก็บให้เฮา อยู่ในกระถาง หลายโตอยู่เขาก็เขาก็มาบักหลายคิดว่าเราสิกินข้าวนำเพราะเราว่า สิมากินข้าว นำมาสั่น มาแล้วกลับเมื่อกลางคืนเลยจะเฮ็ดหยังกินนี่เฮ้ย
สิปิ้งเนาะ
ปิ้งอะไร
ปิ้งอื่นกับ
ปิ้งแคบ
ปิ้งเกิบเขียดเบิ่งย่างมันสิบ่ติดมือหั้นนะ
แคด เออจะปิ้งแคดนะ
แม่นปิ้งแขด
เออในผ่านใหญ่เอาให้ เอาว่าบ่เอาบ่เอาก็ยังเอาให้ ว่าเขามีเขียดอยู่เด้เมื่อคืนนี้ถ้าว่าบ่มีเมียมานำกับพุ่นแหละ
แซ่เลย
จับอึ่งน้ำเขาพุ่นแหละ แต่ว่าเมียมานำมันยากแล้วมันไกล คันเอารถมอไซค์มากะขี่ไปไกลๆเลยไปจับนะ อันนี้เอารถไถมาก็ยากอีกลุกเลยปิ้งเขียดเจ้าเฮ้ย นี่เลยบ่
เอาสุกแล้วไหมพร้อม
เดี๋ยวปิ้งได้ใช่ไหมให้มันใหม่เขาจะเชื่อใจเจ้าให้ปิ้งกบปิ้งเขียด
เสือราเธอร่างอีกจะบ่ต้องเชื่อใจข่อยก็ได้
เอ๊ะเห็ดออกหลอกอยู่เนาะ กินกินเฮ้ย ไปเอาข่อยได้กินจังซี่แหละ เอาออกตีหีบนี่ติ
แม่นแล้วแหละ จำเจียวก่อนชิมเจียวในพันใหญ่ก่อนมาทุกคนมากินข้าวนำกัน
เออเจ้าบ่เคยถือเจียมเนาะ
อืม
อืมโด เอาบางหัน ไม่ใช่เอโกโก เอโกโก
เขาคือแข็งเฮ้ย
ฮะ
หนึ่งบ่เฮิงบ่
มันก็ทำนี่แหละ ลงเออพี่น้องมาพี่น้องมากินข้าวกัน
แฮมบ่ต้องห่วง
ค้างจะเป็นอ่ะ
บ่ต้องยากแล้วมันบ่สุก
อืม
กรอบนอกนุ่มใน
แล้ว
ขมจักหน่อย
เห็นนะอึ่งเนี่ย อึ่งยาง ไม่ฮะเอากบตกบกเลยนะ
จ้ะจ้ะ
ทานพ้นตก กบตกบกร้ายอยู่ สบายสมันแดกเดียกระดอกโอ้ ห้อนก็ห้อน อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนวะโอ้ยมันไม่แนวหานเลย มาแรงจัดให้ลูกผีนี่เด้อ อ่ะ กินข้าวดีดอกนั่นแหละเอาโก้นี่ เอา กินข้าวดีดอกนี่แยกญาติกัน
เดี๋ยวอึ่งเข้าไปให้เขาเลย
ไปกินปะ เอามา นายอีโก้นั้นไม่เคยกินข้าวดีดอกอีโก้ เอาทุกคนกินข้าวกินน้ำแล้วที่เรียบร้อยกะ สิเดินทางเข้าไปป่านะแต่ว่าวิดีโอนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้ทุกคน จะได้กระถาติดตามกันคลิปต่อไปนะ นี่เด้ ไปกันสองคน จะหน่อย ถ้าไปลุ้นเหมือนกันเราจะกินเขียดหรือจะกินเจลมาแรง จะได้กระถาติดตามกันคลิปต่อไปทุกคน